ขนปูนขึ้นลิฟต์ครับ โอ้ตัวเล็กนี่แข็งแรงดีกว่าตัวเล็กอ่ะ
ตัวเล็กโอเค
ตัวเล็กแข็งแรง รู้มาเห็น <coughs> เอาพาเลทออกดิพาเลทออกดิ ชิตัว พาเลทออก นะครับ